โรงเรียนบ้านโศกชันหินห่อม ตั้งอยู่บ้านโศกชัน ตำบลสารภี อำเภอโพไซ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสี่ คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านโศกชันจำนวน สองร้อยหก คน และนักเรียนโรงเรียนบ้านหินห่อมจำนวน สิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสองโรงเรียนจำนวน ยี่สิบสี่ คน ปัจจุบันมีนายเสริมศักดิ์ภักดี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียน สวดมนต์สร้างสมาธิอยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาดร่มรื่น ส่งเสริมวิถีชาวพุทธ ปรัชญาโรงเรียน กัญญาณการี กัลยาณัง ปาปการีจับปาปกัง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน ขาว เหลือง คำขวัญโรงเรียน เรียนดีกีฬาเด่น เน้นวินัยใฝ่คุณธรรม วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโสกชันหินห่อม เป็นสถานศึกษาควบรวม มุ่งพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาแห่งการเรียนรู้ยุคใหม่ ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เคียงคู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ รับมอบนโยบายโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง ในการควบรวมโรงเรียนขนาดเล็ก โดยมติของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหินห่อม และโรงเรียนบ้านโศกชัน ด้วยความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียนทั้งสองโรงเรียน นำสู่การปฏิบัติควบรวมโรงเรียน เป็นโรงเรียนเรียนรวมบ้านโศกชันหินห่อม ทำให้เกิดภาพความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของชุมชน เกิดเป็นร่วมสร้างโมเดล เกิดเป็นร่วมสร้างโมเดล ร่วมสร้างโมเดล คือการพัฒนาโรงเรียนเรียนรวมโศกชันหินห่อม วิถีใหม่ฮักแพงแบ่งปัน น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีขั้นตอนการทำงานคือการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นกระบวนการดำเนินงาน และเป็นวิธีขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนา มีการกระจายอำนาจการบริหารงาน โดยโรงเรียนได้ดำเนินการบริหารงานในรูปแบบทีมบริหารงานสี่ฝ่าย ซึ่งมีโครงการและกิจกรรมที่ได้ดำเนินงานมาแล้วดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารวิชาการ โครงการบริหารงานวิชาการ โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โครงการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โครงการส่งเสริมวิชาการและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและทักษะการคิดวิเคราะห์ โครงการจัดหาสื่อการเรียนการสอน โครงการกิจกรรมวันสำคัญของไทย โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงการปรับปรุงรูปแบบการเรียนการสอน ออนแฮนด์และออนไลน์ โครงการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สอง ฝ่ายบริหารงานบุคคล โครงการสร้างขวัญและกำลังใจบุคลากร โครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร โครงการจ้างครูและบุคลากรสนับสนุนการจัดการศึกษา โครงการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา สาม ฝ่ายบริหารงบประมาณ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงบประมาณ โครงการขยายโอกาสทางการศึกษา สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โครงการพัฒนาระบบสารสนเทศและเทคโนโลยี โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านกีฬา โครงการโรงเรียนประชารัฐ นอกจากนี้โรงเรียนยังได้ดำเนินงานในโครงการพิเศษที่ได้รับการสนับสนุนและได้รับความร่วมมือจากองค์กรอื่นอาทิเช่น ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตกับชุมชนภาคีเครือข่ายเพื่ออาหารนักเรียน กิจกรรมสนับสนุนเพื่อส่งเสริมผลผลิตเพื่ออาหารนักเรียนในโรงเรียน โครงการส่งเสริมสนับสนุนการบริหารจัดการอาหารนักเรียนในโรงเรียน กิจกรรมสนับสนุนเพื่อแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ ได้รับงบประมาณสนับสนุนโดยการบริจาคในนามคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และศิษย์เก่าในการก่อสร้างรั้วกั้นสระน้ำ รั้วอนุบาล สนามเด็กเล่น พุทธสถาน ระบบไฟฟ้า และไฟแสงสว่างภายในโรงเรียน โครงการฝึกอบรมทักษะอาชีพระยะสั้น โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทยเขมราฐ ในการสอนอาชีพด้านวิชาช่างยนต์ วิชาการจับผ้า และวิชาบัญชี เกียรติยศชื่อเสียงดีเด่นของสถานศึกษา จากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โรงเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมประกวดในกิจกรรมต่างๆ โดยมีผลงานดีเด่นดังนี้ ทักษะด้านวิชาการ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ อาร์ ที และ เอ็น ที นักเรียนโรงเรียนบ้านโสกชันหินห่อม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนอยู่ในระดับดี ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต นักเรียนโรงเรียนบ้านโสกชันหินห่อม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนอยู่ในระดับเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมาในทุกวิชา และเนื่องในงาน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปีชาตกาล น้อมรำลึกบูรพาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสภาวัฒนธรรมอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งโรงเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทักษะด้านวิชาการ และทักษะด้านศิลปะ โดยมีนักเรียนที่ได้รับรางวัลกับนายวิรุธวิชัยบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ดังนี้ กิจกรรมเรียงความหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เด็กหญิงจันทาแสงแดง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับประถมศึกษา เด็กหญิงสุวิญญาแสงแดง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมวาดภาพระบายสีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เด็กหญิงนุชวราแสงแดง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสอง นางสาวพัสยาภารเวศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น นางสาวพรณภาสิงหาศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เด็กหญิงทิตินันแก้วหอม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมประกวดวาดภาพระบายสี เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีนักเรียนที่ได้รับรางวัลดังนี้ เด็กชายก้องปัตภีวงผา นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงจิรวดีกุก่อง เด็กหญิงจันทราแสงแดง เด็กหญิงณภัสสรเคนเท้า และเด็กหญิงรินและดาสายเนตร นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้รับรางวัลชมเชย เด็กชายกันอเนกคำสว่าง เด็กหญิงรุทัยรัตน์บุตรราช เด็กหญิงวรพรซื่อตรง เด็กหญิงอนัญญาชัยพันโท เด็กหญิงนีรนุชสมนึก และเด็กหญิงไอยดาอ้วนถวน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ได้รับรางวัลชมเชย ทักษะด้านกีฬาได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สองรุ่นอายุ สิบสี่ ปีชาย การแข่งขันรักบี้ฟุตบอลชิงแชมป์ประเทศไทยประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านโสกชันหินห่อม นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูโรงเรียนบ้านโสกชันหินห่อม ได้มีโอกาสในการจัดบูธนิทรรศการนำเสนอผลงานร่วมสร้างโมเดล โมเดลโรงเรียนเรียนรวม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง เยี่ยมชมผลงานให้กำลังใจและชื่นชมการปฏิบัติงาน ด้วยความตั้งใจจริงของผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ในการร่วมแรงร่วมใจจัดการศึกษาของโรงเรียนเรียนรวมบ้านโสกชันหินห่อม โดยยึดหลักและนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน วันนี้เรามีความเชื่อมั่นในศักยภาพของโรงเรียนของเราว่า จะสามารถก้าวสู่การเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพและมาตรฐานเคียงคู่กับชุมชน ภายใต้คำนำหน้าใหม่ โรงเรียนเรียนรวมโสกชันหินห่อมวิถีใหม่ ฮักแพงแบ่งปัน น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง